ก็กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทักหาเพื่อนผมกันนะครับ ทักไปกวนมันนั่นเองนะครับทุกคน เราจะส่งไปเลยครับ ส่งไปเลย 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 ส่งไป ขี้แตก เออ นั่นแหละ แล้วก็ผมจะส่งคลิปไอ้เหี้ยนี่ไป โอเค ก็กลับมากันอีกนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรสักอย่างรอรหัสเก่าผมกลับมานะครับทุกคน อย่างเช่น ibisPaint โอเค เราจะมาวาดรูปรอกันนะครับ รอรหัสนั้นผมปลด รอปลด โดนปลดแบนครับ โอเค ต้องสนใจแต่ละภาพนะครับ ภาพอะไรเนี่ย นี่แหละเหมาะ เวลานะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับทุกคน รหัสผมกลับมาแล้ว มาดูกัน อู้ เรามาดูกันเลย โอ้ เรามาดูกัน โอ้ ได้รหัสกลับแล้วนะครับทุกคน ก็แค่นี้แหละทุกคน